ทม ตรวจสุขภาพออนไลน์ สะดวก ง่าย รวดเร็ว สอบถามเพิ่มเติม สายด่วนกทม 1555
สภาความคิด น้ำท่วมขัง ทางเท้าพัง ทุกปัญหาคนกรุงเทพ แจ้งได้ที่ทัฟฟี่ฟองดู หรือสายด่วนกทม 1555
ช่วงที่ 2 ของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่ต้องใช้งบประมาณในการลงทุนเรากำลังพูดถึงลิซ่าครับคุณผู้ฟังครับยังต่อเนื่องครับยังอยู่ที่พื้นที่เยาวราชนี่เป็นการเปิดพื้นที่ประเทศไทยผ่านซอฟต์พาวเวอร์อย่างลิซ่าเนี่ยแหละครับแล้วก็ส่งผลตามมาเยอะแยะทีเดียวเหมือนกันครับวันนี้ย้อนอดีตกันหน่อยย้อนรอยกันหน่อยครับไปดูไชน่าทาวน์ดูเยาวราชของเมืองไทยเนี่ยนะครับสนทนาพูดคุยกับอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
ยังต่อเนื่องกับกระแสของลิซ่าครับคุณผู้ฟังครับยัง rock star อยู่นะแต่ว่าเราจะต่อยอดกันหน่อยคือพื้นที่เยาวราชที่ลิซ่านำเสนอสู่สายตาของสากลต่อนานาอารยประเทศเนี่ยครับอาจารย์ครับ ย้อนอดีตกันหน่อยอาจารย์ไชน่าทาวน์เมืองไทยเยาวราชของเรามันอะไรยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับก็ก่อนจะย้อนอดีตเราก็ขอแสดงความเสียใจกับชุมชนตรอกโพแล้วกันนะครับที่เกิดอัคคีภัยเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็เป็นเรื่องสุดวิสัยที่ คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นมาแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับสาเหตุจะเกิดจากอะไรก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายตำรวจเขาก็จะต้อง
อืม ครับ อืม
สืบสวนสอบสวนแต่อย่างไรก็ตามมันก็อย่างว่าแหละครับมันก็เป็นชุมชนเก่าแก่
ครับ
สายไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มาตรฐาน
อืมอืมอืม่
แต ที่น่าสนใจประการหนึ่งว่า มันเกิดเหตุแล้วก็รถดับเพลิงก็เยอะแยะไม่รู้จะเอาน้ำจากที่ไหน
อืม
ไอ้น้ำนี่ไอ้หัวแดงๆอ่ะนะฮะที่เป็นเหล็กกลมๆอ่ะหัว
ครับ มันต้องเพิ่ม
มันมีแค่อันเดียว
อืมอืม
จุดเดียว
ครับ
แต่ปกติเนี่ยในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ย
อืม
มันอย่างน้อยๆมันจะยิ่งเป็นชุมชนแออัดอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่
มันควรจะมีทุก100 เมตรมันอันนี้มัน500 เมตรอะห่างจากจุดที่เกิดอัคคีภัยเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ฉะนั้นกรุงเทพมหานครก็คงจะต้องนำเรื่องนี้ แบบคุณเอกรัตน์บอกให้ถอดบทเรียน
อ่า มันต้องมีการบ้านอาจารย์
ไอ้ชุมชนแออัดมันไม่ใช่แค่มีตรงนี้ที่อื่นๆก็เยอะแยะตรอกซอกซอยก็แคบนะฮะ
อ่า ใช่ครับเอากรณีนี้นะอาจารย์
แล้วมีรถแต่สายยางก็จะยาวแค่ไหนแต่ว่ามันสูบน้ำไม่ถึง
ใช่ใช่
ไม่มีน้ำใช่ไหมฮะ
คือมันต้องมีจุดให้น้ำมีช่องทางที่รถ่ดับเพลิงเนี่ยสามารถเข้าไปได้แต่นี่เป็นการบ้านสำหรับกรุงเทพมหานครเลยคือด้านหน้าเยาวราชนี่เป็นแหล่งที่เจริญแสงสีเสียงแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันก็มีชุมชนมีอะไรมันต้องไปบริหารจัดการนะครับอันนี้สำคัญเลย
ใช ใช่ ใช่ อ่า อ่า คือการทำงานเนี่ยถ้าคนที่มีจิตใจ ทำงานจริงๆเนี่ยมันต้องมองในบริบทในทุกด้านทุกมิตินะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วยิ่งเรื่องอัคคีภัยมันก็เกิดมากมายเหลือเกินเนี่ยมันไม่ใช่แค่กรุงเทพต่างจังหวัดก็เป็น
ใช่ อืม
เทศบาลอบตอบจ จังหวัดอะไรก็ต้องดูแลกันหมดนะฮะ
ใช่ใช่คือจะโหนกระแสของลิซ่าอย่างเดียวก็ไม่ได้นะอาจารย์นะคือจะไปบอกว่า
ก็ เราก็ห่อเหี่ยวใจนะเช่นว่าเนี่ย น้ำมาก <laughs> น้ำมาก ไอ้ท่อเธอก็ยังไม่ได้ทะลวงเลยขยะก็ยังอุดตันอยู่
ใช่ใช่ใช่
จู่ๆฝนตกมาก็เรียบร้อยกันหมดนะฮะจังหวัดนู้นจังหวัดนี้
เออเออ ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราก็ เห็นว่าเราไม่ได้ทำงานเชิงรุกระบบราชการเราอะนะฮะ
อืมอืมอืมฝาก
มันรู้ว่ามันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะแล้วอย่าไปนั่งนอนนิ่งนอนใจว่าเอาต้องรอให้ช่วงสิงหากันยาฝนตกหนักแล้วค่อยมาดูแลกันมันต้องดูตั้งแต่ต้นปีพอจบ
ครับ อ่า
ภัยแล้งแล้วพอจบหนาวแล้วเข้าสู่หน้าแล้งแล้วก็ต้องทำรอไว้นะฮะ
ครับ
มันจะเกี่ยวข้องกับงบประมาณด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อืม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 อันนี้ต้องฝากผู้นำกทมอาจารย์ฝากผู้ว่า
นะฮะ แล้วก็วิธีการด้วย
ชัดคุณชัชชาตินะคือ เขามีสโลแกนคือทำงานทำงานทำงานไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังทำอยู่หรือเปล่านะอาจารย์แต่ต้องฝากกันละว่าการบ้านอย่างนี้เป็นบทเรียนที่ต้องเอาไปสรุปกันแล้วดูแลให้มันทั่วถึงทุกพื้นที่ด้วยนะ
ไอ้ที่เขาไม่ทำอ่ะดีแล้วก็คือไอ้ Facebook ออนไลน์ไลฟ์อะไรเงี้ยมันอันนั้นดีแล้วไม่ต้องไลฟ์อ่ะทำอะไรก็ทำไปเถอะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นไปวิ่งด้วยนะอาจารย์
ปิดทองหลังพระมั่งเถอะ <laughs> นะไม่จำเป็นต้องโฆษณาไม่ต้องโชว์นะอ่ะเรากลับมาถึง
ก็ช่วงแรกๆเขาวิ่งบ่อย
นะ
<laughs> เอาดูเยาวราชของเราหน่อยอาจารย์
<laughs> ผมได้ยินนะ แท็กซี่ฟองดูผมก็ยังงงๆอยู่ <laughs> มันคืออะไร คุณเอกรัตน์รู้ป่ะ มันไม่รู้ยังไงฟองดูมันน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ
แต่ได้ผลนะอาจารย์เห็นน้องๆหลายคนบอกว่าในบางตอกในบางซอกซอยที่มันเกิดปัญหาฝาท่อระบายน้ำเสียหายอะไรอย่างเงี้ยเขาแจ้งแก้ไขทันท่วงทีเหมือนกันครับอาจารย์ครับแต่ว่าปัญหามันอาจจะเยอะอ่ะมันก็ต้องขยับกันเยอะหน่อยอืม
ไม่รู้มาใช้ วันหลังค่อยว่ากัน
อ่ะ
ที่ทำได้ก็เรา ก็ชมเชยเขานะไอ้ที่ว่ายังไม่ครบถ้วนแล้วก็อยากจะให้เขามองให้รอบด้านด้วยเพราะว่าไฟไหม้นี้มันหมดเนื้อหมดตัวจริงๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ทำดีก็ชม ใช่ครับ ใช่ใช่เขาบอกว่าโจรปล้นหนึ่งครั้งไม่
เวลาเกิดเนี่ย เสื้อผ้าชุดเดียว หยิบของฉวยของก็ไม่ทันนะต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ ก็เขาบอกว่าโจรปล้น10 ครั้งนี่ไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวนะอาจารย์ อืม
เรากลับมาตำนานเยาวราชกันหน่อยนะ
อ้าวกลับมาดูย้อนรอยกันหน่อยพื้นที่เยาวราชของเรา
ก็เรานิดนึงฮะกรุงเทพเมื่อก่อนเราก็ได้รับฉายาว่าเวนิสตะวันออก
ใช่ครับเรามีคูคลองเยอะแยะเลย
กรุงเทพมีแต่คลองนะฮะไปไหนก็ทางน้ำอ่ะเรือคูคลองต่างๆทั้งคลองขุดส่วนใหญ่กรุงเทพมันคลองขุดทั้งนั้นอ่ะนะฮะ
อืม ใช่ครับ
มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสายเลือดหลักนะฮะ
อืม
แล้วก็เราสังเกตไหมครับว่าชุมชนของเราก็จะอยู่กันตามริมน้ำขึ้นชื่อก็เป็นบางไปหมดเลยนะฮะ
อืม
บางพัดบางซื่อบางซ่อน บางกะดีบางอะไรเนี่ยมันก็แสดงให้ว่า
บางกะปิ อ่า
แล้วสมัยก่อนนี่เราอยู่กันในแพนะฮะ
ใช่ครับก็เอาคลองแสนแสบก็ได้อาจารย์จากมีนบุรีนะเข้ามาจนถึงตัวเมืองเลยนะ
ภาพเก่าๆคงเห็นนะ ฮะ
อ่า
เอ๊ะกรุงเทพมหานครถนนเส้นแรกก็ในสมัยรัชกาลที่ 4นะฮะ
ครับ
ก็คือ New Road เป็นภาษาอังกฤษนะ
อืม
New Road ก็คือเจริญกรุงนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็เป็นถนนที่ตัดสายใหม่เลย
ครับ
จากเกาะรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ตรงช่วง ท้ายพระบรมมหาราชวังที่มีกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะฮะ
อืม
ตัดยาวมาเรื่อยเลยนะฮะถนนเจริญกรุงอ่ะ
ครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นสองฝากฝั่งยังไม่มีถนนอะไรเลยนะครับมันก็เป็นไอ้ทุ่งท้องทุ่งทุ่งนาเลือกสวนไร่นาต่างๆ
อืม
ไอ้เจริญกรุงมันขนานกับเจ้าพระยาตลอดเส้นเลยนะฮะ
ครับ
ไปจนถึงไอ้ถนนตกอ่ะนะฮะ
อืม
แต่พอตอนหลังเนี่ยในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5นั้นท่านทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ ในช่วงยังทรงพระเยาว์อยู่นะฮะ
ครับ
ก็มีการสร้างเมื่อ สร้างถนนเยาวราชขึ้นมานะฮะ
ครับ
ใช้ชื่อเยาวราชเนี่ยก็หมายถึงรัชกาลที่ 5ท่านยังทรงพระเยาว์อยู่นะฮะ
อืมอ่า ใช่ครับ
แล้วก็เส้นนี้ก็ตัด จากเจริญกรุงอ่ะแยกมาอีกทางหนึ่ง
อืม
นะฮะมาอีกมันซ้อนนะฮะเป็นซ้อนค่อนมาทางเจ้าพระยานะฮะมันก็จะขนานกับเจริญกรุงตลอดนะฮะ
ครับ
เพราะถ้าเราดูจากหัวลำโพงเนี่ย สมัยก่อนมันตรงนั้นก็เรียกว่าวงเวียนโอเดียนนะฮะ
อืม
มัน เนี่ยตรงนั้นเป็นหัวถนนมาเลย
ครับ
ก็ทอดยาวมาจนถึงไอ้วังบุรพา ใช่ไหมฮะวังบุรพานึกภาพออกไหมฮะวังบุรพา
อืม อืม ครับ
ที่มันมีห้างอะไรอยู่สะพานเหล็ก
ห้างที่ร้างไปแล้ว
อาหูรัตสะพานหันอะไรเนี่ยนะฮะ
<laughs> อ่าฮะ
สำเพ็งอะไรเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเยาวราชถนนแล้วเยาวราชนี่มันเป็นถนนที่เรียกว่า เป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญของกรุงเทพมหานครในยุคนั้นเลยนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินแล้วก็ศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้าความเจริญทั้งหลายอยู่ที่นี่เลย
ครับ
จะได้สินค้าที่นำเข้าจากประเทศก็มีสมัยก่อนมันมี แบ็คแคทนะฮะห้างแมวดำอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ
อ่า
แล้วเราคงเคยได้ยินคุ้นหูนะครับแล้วก็ในต่างจังหวัดก็มีก็คงเอามาจากชื่อห้างนี่แหละครับไต้ฟ้า
อ่า
ห้างไต้ฟ้านะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะมีเสื้อผ้า เครื่องสำอางของใช้เรียกว่ามาเป็นแคตตาล็อกมาจากต่างประเทศเลยอะไรใหม่ก็มาอยู่แถวนี้หมดเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ สมัยเด็กๆผมเคยไปเดินอยู่นะห้างเนี้ย
เคยใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles>
อ่า ครับนี่แหละครับแล้วมันก็มีภัตตาคารห้อยเทียนเหลา
อ่า
แล้วสถาบันการเงินไอ้แบงก์กรุงไทยนี้ก็กำเนิดอยู่เส้นนี้เลยนะครับ
อืม
สมัยก่อนเนี่ย มันควบรวมธนาคารเกษตรกับธนาคารมณฑล
ครับ อืมอืม
รวมตัวกันเป็นธนาคารกรุงไทย
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีแบงก์พาณิชย์อื่นๆเช่นแบงก์กรุงเทพก็อยู่เสือป่าก็อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในเยาวราชก็จริงแต่ว่าเขามีสำนักงานใหญ่อยู่เสือป่าแล้วก็มีสาขาอยู่ตามเยาวราชกสิกรไทยอะไรเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
มันก็เป็นย่านเจริญเศรษฐกิจร้านอาหารแล้วก็ขายยาจีน
อืมอืม
ขาย เครื่องประกอบอาหารเครื่องเซ่นไหว้
ครับ อ่า
วัฒนธรรมจีน แล้วถ้าคนที่โตไม่ทันเนี่ยหมายถึงว่าอายุยังไม่ถึง50 ปีคงนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับเพราะว่า เยาวราชเนี่ยเป็นเส้นที่มีโรงภาพยนตร์ โรงงิ้ว
อ่า
อะไร ตลอดสายเลยนะฮะ
เป็นศูนย์รวมทางวัฒนธรรมอ่ะ
ใช่ใช่โรงละครอะไรต่างๆก็
อืม
นี่แหละครับก็คือซอฟต์พาวเวอร์จากจีน
ครับ
แล้วชาวจีนในประเทศไทยเรามี เรียกว่า ใช้ภาษาพูดต่างกันนะครับแต่ชุมชนจีนที่ค่อนข้างใหญ่ในประเทศไทยก็คือจีนแต้จิ๋ว
อ่า อ่าใช่ใช่
มาจากซัวเถา
อ่า
ถ้าเราพูดถึงฮ่องกงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นจีนกวางตุ้งกวางตุ้งนี่เป็นมณฑลนะฮะ
อืมอืม
เป็นมณฑลใหญ่เลยไอ้แต้จิ๋วที่ว่าซัวเถาก็เป็นเมืองหนึ่งในมณฑลกวางตุ้งนะฮะ
ครับ อืม
ฮ่องกงเวลาเราดูหนังจีนก็พูดเป็นภาษากวางตุ้งเนี่ยนะฮะ
ครับอืม
ดาราจีนอะไรต่างๆเนี่ยก็ในประเทศไทยก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
เรายังมีจีน ฮักก้าฮักก้านี่ก็จะเรียกว่าฮกเกี้ยน
ฮักกา อ่าอ่าครับ
นะฮะจีนฮกเกี้ยนจีนแคะ จีนไหหลำ
อืม อืม
อะไรต่างๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็เป็น คือคนละมณฑลอ่ะแล้วก็ใช้ภาษาพูดต่างกันแต่ภาษาเขียนเหมือนกันนะฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ เออคือเขียนเหมือนกันแต่พูดไม่เป็นสำเนียงท้องถิ่นของแต่ละของใครของมัน
ใช่ ใช่แต่ว่าฟังยากนะ
มันถึงต้องมีภาษาจีนกลางไงอาจารย์ที่เขาสื่อสารกัน
ไม่เหมือนประเทศไทยเราเนี่ยยังพอเดาๆนะ
อืม ครับ
เหนือพูดยังไงยังพอจับใจความได้ใต้พูดยังไงอีสาน
อ่า ครับ
หรือเนอแบบแถวสุพรรณนะเรายังพอจับใจความได้แต่ของภาษาจีนนี่ฟังไม่ออกเลย
โอ้มันเปลี่ยนเลยคือเขียนเหมือนกันแต่พูดคนละคำเลยนะ <chuckles>
คนละคำเลยนะฮะ
เออ
ไม่มีทางจับใจความอะไรได้เลยนอกจากภาษาใบ้ใช้มือ
ใช่ใช่ ครับเขาถึงต้องมีจีนกลางไงอาจารย์เพื่อสื่อสารกัน
นะฮะ ฉะนั้นเอง ใช่ ใช่แล้วก็โรงเรียนจีนสอนภาษาจีน
อืม ครับ
มีนะครับหลายโรงเรียนแล้วก็ตึกที่ว่าอาคารที่สูงที่สุดในกรุงเทพเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะไอ้เยาวราชสร้างขึ้นเมื่อปี 2435 ซึ่งช่วงที่ รัชกาลที่ 5 เสด็จขึ้นครองราชย์ อย่างช่วงอายุ 15 ชันษาเท่านั้นเองนะฮะ
อืม
ยังทรงพระเยาว์อยู่เลย
ครับ
ฮะ มีตึก 7 ชั้นนะฮะที่เป็นตึกที่ว่า สูงที่สุดในกรุงเทพ
ในตอนนั้นอืม
ทุกวันนี้ยังอยู่นะฮะ
ครับ
ส่วนไอ้ตรอก เมื่อกี้เราพูดถึงตรอกโพนะฮะ
อ่าตรอกโพ
ที่ว่าไฟไหม้มันไม่ได้อยู่ในเส้นใหญ่นะมันอยู่ในเส้นที่มันแยกมาจากเฉลิมบุรี
ใช่ใช่ อ่า
ตรงนั้นมันก็จะเป็นชุมชนแออัด
ครับ
แล้วมันก็มีบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้เนี่ยมันก็ เห็นว่าประมาณสัก
30 40
ประมาณ 60-70 หลังคาเรือนยังไงเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วเป็นบ้านไม้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้บ้านไม้นี่ก็ไม่เหลือเลย
ใช่ครับ
แล้วก็บ้านตึกเนี่ยเป็นห้องแถวเป็นอะไรเนี่ยอันนั้นมันก็ถูกไฟไหม้มันโครงสร้างก็เปราะบางแล้วนะครับมันก็ชำรุดทรุดโทรมฉะนั้นตอนนี้กทมเขาก็กั้นไม่ให้เข้าไปเพราะว่ามันอันตราย
อืม ใช่ครับ
สมาคมวิศวกรสถานก็ระบุว่ามันอันตรายมันต้องรื้อทั้งหมดเลย
อืม
อะไรต่างๆตรงนั้นมันอยู่ไม่ได้แล้วล่ะนะฮะ
ครับ
ก็ต้องพัฒนากันต่อไป
อืม
เราก็อยากจะ คือหมามันถัดมาเพียงอาทิตย์เดียวนะฮะ
อืมอืม
จากลิซ่าที่
ก
เผยแพร่ชื่อเสียงไปเนี่ยแต่ว่า
ำลังไปทั่วโลกเลย
ใช่แต่โชคดีฮะมันไม่ได้อยู่ในถนนสายหลักแล้วก็ไม่มีผู้ประสบเหตุจนถึงขั้นร้ายแรงนะฮะ
อืม ครับอืม
ก็เป็นเพียงแบบเป็นไฟไหม้ก็ตกอกตกใจกันไปที่จริงอ่ะถ้ามันมีไอ้หัว
อืม หัวจ่ายน้ำ
โฟมแดงอ่ะ
อืม
ที่มันเป็นท่อน้ำอ่ะที่มันเอาสายยางจากรถดับเพลิงเนี่ยมาเสียบได้
ใช่ใช่เสียบหัวปุ๊บ
มีจำนวนที่เพียงพอนะฮะ
ใช้ได้เลยอืม
มันก็สามารถสกัดไฟได้เพลิง ได้รวดเร็วนะฮะ
ครับ
ตามข่าวมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก 2 ทุ่มเศษๆนะ
อืมอืม
วันนั้นผมก็ฟังจสร้อยพอดีเปิดไปเจอกำลังหมุนหาข่าว
ครับ อืม
ก็เห็นบอกอ้าวเกิดเพลิงไหม้
ครับ
ก็กว่าจะไปสงบอีกทีก็เกือบ2 ยามแล้วนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งมันก็ยืดเยื้อทีเดียวนะ
ครับ
แม้กระทั่งโรงพยาบาลเทียนฟ้านะฮะซึ่งอยู่ใกล้ๆแยกเฉลิมบุรีเนี่ย
อ่าอ่า
ต้องย้ายผู้ป่วยออกมาเลยนะฮะ
ใช่ใช่
เพราะว่ากลัวมันจะลามแล้วกลัวไม่ปลอดภัย
อืม
แล้วในตรงบริเวณนั้นมันมีตรอกที่ว่าเรียกว่าตรอกโพเนี่ยมันก็มีโรงแรมนิวเอ็มพายอยู่นะฮะ
อ่า
ก็หลายชั้นเหมือนกันอันนั้นก็ผู้คนก็ต้องขนย้ายออกมานักท่องเที่ยวที่ไปพักอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ
ครับอันนั้นคือปลอดภัยไว้ก่อนละก่อนที่มันจะลุกลามอืม
ใช่ใช่ใช่ อันนั้นก็เป็นมาตรการที่ดีคุณเอกรัตน์เคยไปดูหนังที่เยาวราชบ้างไหมครับเมื่อก่อนมันมีโรงหนังที่ฉายหนังไทย
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นที่รับรู้กันก็คือคาเท่นะฮะโรงหนังคาเท่
อ่ ผมเคย
ทันใช่ไหมทัน
<laughs> เคยเคย
โรงหนังไทย
เออมีโรงหนังมีห้างด้วยมีห้างคาเท่ด้วย
ใช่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 
ครับ
แล้วเนี่ยมันมี โรงภาพยนตร์โอเดียนนี่ฉายหนังจีนล้วนๆเลยนะฮะที่มันอยู่ตรงวงเวียนพอดีนะฮะใกล้ๆเฉลิมบุรี
อ่าอ่าอ่า ครับ อืมแหม
แล้วก็มีโรงหนังเฉลิมบุรีด้วย
ใช่
แล้วจากนั้นก็จะเป็นโรงหนังที่ใช้ชื่อจีนว่าเทียนกัวเทียนนะฮะ
อืม
ก็คือ อะไรอ่ะ ฟ้าเหนือฟ้าเทียนก็แปลว่าฟ้านะฮะ
อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่
ฟ้านอกฟ้านะฮะ
อ่า
มันเป็นภาษาจีนกลางก็เทียนกัวเทียน
ครับ
แต่ไทจิ๋วก็ทีวัวที
อ่า
นะฮะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เขา จะฉายหนังจีนแล้วพอจังหวะมีงิ้วฮ่องกงมาหรืองิ้ว ที่โด่งดังจากจีนหรือฮ่องกงเนี่ย
ครับ
ก็จะมาแสดงตามโรงหนังนะไม่ใช่เป็นโรงงิ้ว
อืม อืมฮึ
ก็แปลสภาพโรงหนังเป็นโรงงิ้วไปเลยนะฮะ
โอ้โหนี่อาจารย์พาย้อนอดีตจนแบบผมนึกตามอาจารย์แล้วนึกถึงความทรงจำวัยเยาว์เลยนะว่าเนี่ย มันเคยไปมันเคย
ถ้าคุณเอกรัตน์ไปคงจำได้นะเพราะเวลาเราไปเดินตาม
<laughs> ครับ
ริมถนนรอนแคมเนี่ย
อ่า
มันมีวิทยุเสียงตามสายด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> เออ
ก็คือไม่ใช่ส่งผ่านคลื่นนะมันจะเป็นสายไม่ใช่สายเคเบิลดูทีวีแต่เป็นวิทยุส่งเสียงตามสายเขาก็จัดรายการวิทยุนะฮะ
ครับ โอ้แต่ไม่ได้ไปเยาวราชนานเดี๋ยวคงต้องย้อนอดีตอาจารย์เดี๋ยวต้องกลับไปเยือนกันละ
แล้วก็เปิดเพลงจีน ได้
คือพอลิซ่ามาตอนก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะไปนะแต่พอฟังอาจารย์เล่าอย่างเงี้ยมันภาพอดีตมันย้อนกลับมาเดี๋ยวต้องไปดูทีละจุดทีละจุดเหมือนกัน
ย้อนกลับมาเลยนะฮะ แล้วเวลาเราเดินเดินเนี่ยมันก็มีไอ้น้ำสมุนไพรจีนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
น้ำจับเลี้ยง
<laughs> เออ
น้ำต้มสายบัว
ใช่
น้ำใบบัวบกอะไร
ใส่ ใส่เป็นแก้วแก้วนะ
ใช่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 
<laughs> แช่เย็นเจี๊ยบด้วย
ก็ยังมีอยู่นะฮะถ้าไปเดิน
ใช่ครับใช่ครับแล้วผมชอบอีกอันหนึ่งคือรังนกเขา
แล้วก็ ไอ้ที่มันยังเป็นเอกลักษณ์ยังมีนะไอ้เกาลัดอะ
มีร้านรถเข็นขาย ใช่มีอาจารย์มีเกาลัดมีโอ้โหแล้ว
เกาลัดที่ทอดคั่วทราย
สารพัดยี่ห้อ
ใน กระทะเหล็ก
อ๋อคั่วกันแบบควันขโมงเลยล่ะ
นะฮะ ใช
โอ้ยมั่นมีวัฒนธรรมมีแหล่งอาหารมีสตรีทฟู้ดมีโอ้โหมีทุกอย่างอยู่ที่นั่นแหละต้อง เชิญชวนกันนะ
ใช่
ไปย้อนอดีตกันไปตามความทรงจำ
แล้วถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาเนี่ยมื้อกลางวันเนี่ยสัก10 โมงกว่า11 โมงไปถึงบ่าย 2เนี่ยจะมีชาวฮ่องกง ชาวสิงคโปร์เพราะว่าเราฟังสำเนียงรู้เลยว่าโอ้อันนี้มันชาวต่างชาตินะฮะ
ได้ได้
แล้วก็ชาวจีนด้วยนะฮะ
ครับ
เขาก็เนี่ยมาทานร้านเด็ดๆของในประเทศเราเนี่ยมันมีหลายร้านเลยนะอยู่ริมถนนอยู่ในตึกแถวเนี่ยเก่าแก่
ครับ อ่า ใช่ใช่เยอะมาก
ตั้งแต่รุ่นกงรุ่นอะไรก็
อืม
บางแห่งก็70-80 ปีเป็น100 ปี
แล้วกระซิบนะอาจารย์
โดยเฉพาะเกาเหลา
ลูกชิ้นปลาเยาวราชเนี่ยอร่อยมาก
เลือดหมูอ่ะ ใช่ใช่
แล้วร้านไหนก็ได้เข้าเหอะ
หิวมากชักหิวข้าว วันหลังเรานำร้าน
โอ้ยอาจารย์ต้องพอหอมปากหอมคอแค่นี้เหลือ
เยี่ยมๆมาแนะนำกันหน่อยดีกว่านะ
พอเอาพอหอมปากหอมคอก่อนอาจารย์เดี๋ยวเรามีเวลาเหลือน้อยเหลือประมาณ 2นาที
ชวน ได้เอาละเราจะไปต่อรัฐธรรมนูญนะฮะครับ
ใช่ใช่ประมาณ2นาทีอาจารย์เราเหลือเวลาน้อยละ
ได้เอาเลยฮะอาจารย์นะฮะ
รัฐธรรมนูญวันนี้มาตรา62หมวด5นะอาจารย์หน้าที่ของรัฐครับมี2วรรคครับมาตรา62บอกว่ารัฐต้องรักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดเพื่อให้ฐานะทางการเงินการคลังของรัฐมีเสถียรภาพและมั่นคงอย่างยั่งยืนตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐและจัดระบบภาษีให้เกิดความเป็นธรรมแก่สังคม วรรค2บอกว่ากฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างน้อยต้องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับกรอบการดำเนินการทางการคลังและงบประมาณของรัฐการกำหนดวินัยทางการคลังด้านรายได้และรายจ่ายทั้งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณการบริหารทรัพย์สินของรัฐและเงินคงคลังและการบริหารหนี้สาธารณะ2วรรคครับอาจารย์ครับ
มาตรานี้แหละครับอยากให้ นายกเศรษฐาและคณะรัฐมนตรี ไปอ่านกันสัก100 เที่ยวแล้วก็ทำความเข้าใจ ใน between the lines ระหว่างบรรทัดให้ดีนะครับแต่ละถ้อยคำนี้
ครับ อ่า
มันสำคัญนะครับว่า คือตอนนี้เนี่ยถ้าเรายังประชานิยมอยู่เนี่ย
อ่า
มันประชานิยมกับไอ้ยั่งยืนมันสวนทางกันอยู่แล้วแน่นอนนะฮะ
คนละเรื่องเลยอ่า
แล้วประชานิยมมันไม่คุ้มค่าเพราะว่าประชานิยมเราก็เน้นอยากได้คะแนนเสียงสร้างความพึงพอใจแก่ประชาชน
อ่า อ่า ครับ
แต่เราไม่ได้ไปพัฒนาไอ้ศักยภาพเขาทักษะเขาหรือพัฒนาขีดความสามารถ แล้วก็เสริมอะไรที่สนับสนุนทำให้เขาสามารถที่จะยืนบนลำแข้งลำขาของตนเองได้สามารถหายใจด้วยรูจมูกของตนเองได้อย่าไปยืมจมูกคนอื่นหายใจ
อืม ครับ
อย่าไปยืนบนแข้งขาของผู้อื่นรัฐให้การสนับสนุนอย่างนี้เขาไปได้นะครับเพราะว่า
อืม อืมอืม
สถานการณ์ปัจจุบันมันบีบคั้นเขามากแล้วว่า เขาไม่ดิ้นรนเนี่ยหนี้ก็ท่วมหัว
ครับ
ตัวเขาก็ไปไม่รอดลูกเมียครอบครัวไปไม่รอด
อ่า อ่า
นะครับให้พิพาทแล้วก็ต้องยอมฉะนั้นเขาก็ต้องกัดฟันสู้กันต่อไปอย่าไปคิดประชานิยมเลยนะครับ
ครับ อืม อ่าขีดเส้นใต้สอง
อะไรฮะดิจิทัลอะไรอย่าไปคิดเลยนะฮะ
ครับอาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะ
หรือว่า มันตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไม่คุ้มค่า
อ่าอ่า
ฟัง
คือ
ผู้ว่าแบงค์ชาติพูดบ้างเถอะนะ
เอาเป็นว่าขีดเส้นใต้2เส้นตรงคำว่ารักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดอันนี้
ใช่
ย้ำกันชัดๆแล้วกัน
อันนี้ธนาคารโลกเขาก็เน้นย้ำเหมือนกันนะครับเรื่องต่างๆว่ามันต้องคุ้มค่า ไม่คุ้มค่าอย่าไปทำ
ครับ เอาตามนี้แล้วกันเดี๋ยวตามกันต่อรัฐบาลไปอ่านระหว่างบรรทัดให้ชัดเจนแล้วกันนะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษานะครับวันนี้ย้อนอดีตกันแล้วก็เลยไปถึงเรื่องของวินัยการเงินการคลังด้วยนะครับช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
Smile Thailand โทร 02 641 5390 ถึง 1 เพราะรอยยิ้มของคนไทย กว้างใหญ่เสมอ Smile Thailand.
สภาความคิด น้ำท่วมขัง ทางเท้าพัง ทุกปัญหาคนกรุงเทพ แจ้งได้ที่ทัฟฟี่ฟองดู หรือสายด่วนกทม 1555